สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox แต่ว่าตอนนี้ผมเป็นหวัดอยู่ฮะ เสียงก็เลยขึ้นจมูกแบบนี้ ถ้าขัดใจยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ไปเราก็มาเล่นเกมกัน แผนที่ถัดไปเซิร์ฟกลาง อะไรคือเซิร์ฟกลางวะ โอ้ เป็นด่านชายหาดเสียงลมแบบนี้แปลว่าใช่แน่ๆ มันต้องเป็นอย่างที่ฉันคิดไว้แน่ๆ รอบที่แล้วผมตายตรงนี้นะ ถ้าอยากรู้ว่าผมพูดถึงเรื่องอะไรก็ลองไปดูคลิปที่แล้วนะครับ โอเค ถ้ามีลมแบบนี้อาจจะเป็นพายุก็ได้ เราหลบกันอยู่ในบ้านเนี่ยแหละดี นี่ไงฝนกรด ข้างนอกมันอันตราย อย่าออกไปเด็ดขาดไม่งั้นตายแน่ฝนกรดจะกัดกร่อนผิวหนังของเราจนมันจะเหลือแค่กระดูก แม้กระทั่งพื้นบ้านยังเปลี่ยนสีอะ กรดนี่มันช่างรุนแรง โอ้ my god ดูหลังคาบ้านมันเริ่มพังลงมาแล้ว อยู่ตรงนี้มันจะปลอดภัยจริงไหมเนี่ย พอดีว่าเน็ตผมหลุดไป จากนั้นก็ต้องมาเริ่มเล่นใหม่เลย โอ้ my god คุณเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย ตัวสั่นแปลกๆ ยึกยือยึกยือเฮ้ย เป็นอะไรวะเนี่ย โอ้ยอ๋อ เอ้า โอ้ what the fuck <laughs> เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อยู่ดีตัวก็สั่น ผีเข้าเหรอนี่ตัวอะไร <laughs> ดูแฮมสเตอร์ โอ้ ดูนั่นสิฮะท่านผู้ชม มีสึนามิเข้ามาลูกใหญ่มากเลยกำลังถล่มเกาะนั้น คนที่อยู่ข้างบนจะรอดหรือไม่ ดูท่าว่าน่าจะรอดนะ อุ้ย ไม่รอดแล้วเปล่าครับ อย่างนี้ ตัวแตกไปแล้วคนหนึ่งรอดสังงันแฮะ เหมือนจะเหลือแค่สี่คนมั้ยเนี่ยสี่ห้าคน โอ้โห โอ้ คุณพระ <laughs> โอ้ คุณพระรัตนตรัยอ๋อบ้านสั่น เอ้า โอ้คนปิวไปแล้ว เอ้า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อืม เหลือกันอยู่ห้าคน แฮมสเตอร์ ตัวนายแบบดูนุ่มฟุ้งมากเลยอะขอขี่หลังเลยดิ เสียงอะไรวะ โอ้ สวนสนุก เย้ ฉันไม่เคยเข้าสวนสนุกมาก่อนเลย ฉันอยากลองเล่นม้าหมุน สนุกจังเลย เออ ทำไมมีเศษซากอะไรบางอย่าง เออช่างมันเถอะ โว้ อันนี้มันอะไรเนี่ย มันคืออะไรอะ candy เหรอ เฮ้ยฉันอยากเล่นบ้าง ขอนั่งด้วยคุณผู้หญิง ว้าว อ้าว ทำไมมันหนาวอย่างนี้ ต้องหาที่แอบ แฮมสเตอร์เขาอยู่ด้วย อยู่กับนายแล้วอบอุ่น ขนนายมันนุ่มฟู มองอะไรไม่เห็นเลย อ้าว ข้างนอกมันหนาวมาก ขนาดอยู่ข้างในยังหนาวตัวสั่นขนาดนี้เลย ไม่ไหวแล้วแฮมสเตอร์ พวกเราจะตายกันหมดไหม กำแพงเริ่มเปลี่ยนสี อ้าวแฮมสเตอร์ อยู่กับนายแล้วอบอุ่น ขนนายมันนุ่มฟู แฮมสเตอร์กดออกเกม <laughs> เศษซากปลิวกระจายหมดเลย สวนสนุก โอ้ยนี่นายกล้ายืนอยู่ข้างบน ไม่กลัวความหนาวเลยไงอาย เย้ รอดด้วย เกือบไม่รอดแฮะอืมอีโมจิ สำนักงานแก้วเป็นต่อไป อะไรคือสำนักงานแก้ววะ เฮ้ยเป็นสำนักงานแก้วด้วย นี่แก รู้อนาคตอย่างนั้นเหรอ มันเหมือนตึกอาคารอะไรสักอย่าง ที่ข้างในโล่งโจ้งไปหมดเลยเราอยู่ข้างบนเราจะ รอดไหมเนี่ยถ้าตกลงมาน่าจะเจ็บน่าดูตอนนี้ไม่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมา คนที่อยู่ข้างบนน่าจะตายหมดโอ้ my god มันคืออุกกาบาต อุกกาบาตจะถล่มลงมาแล้วเราก็จะตายกันหมด แย่แล้ว โอ้ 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 เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ดีฉันก็ เหมือนเพิ่งตื่นมาจากฝันอันเจ็บปวด โอ้ไม่ โอ้โห พังไปหมดเลยรอดูแมปต่อไปดีกว่าแมปต่อไปคืออะไรกันนะ อ่ะทำไมเป็นไอ้นี่อีกแล้วอะ สำนักงานแก้วเนี่ยขอเปลี่ยนแมปบ้างได้ไหม รอบนี้เราจะอยู่ข้างล่างกันถ้าอยู่ข้างบน อาจจะหลบไม่ทันถ้าอยู่ข้างล่างน่าจะรอดได้อยู่เดี๋ยวเราดูว่าภัยพิบัติครั้งนี้จะเป็นอะไรนะนะเจ้าหัวเบคอน ฉันขออยู่กับนายด้วย การปะทุของภูเขาไฟโอ้โหอยู่ดีๆภูเขาไฟก็ ผุดขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้ แล้วมันกำลังจะระเบิดด้วย แย่ละเราต้อง อยู่ตรงไหนดีทำไมมีแต่คนฆ่าตัวตายโอ้ my god แย่แล้ว นี่มันช่างแย่ซะเหลือเกิน my god ถ้าเราโดนของทับใส่หัวเราจะตายแน่เลย เราต้องออกมาการปะทุนี่มันรุนแรงมาก โอ้มันทะลุออกมาแล้วโอ้ my god เพื่อน เพื่อน ตัวแหลกเป็นชิ้นๆเลยแย่แล้ว มีคนอยู่ข้างบนแล้วมันยังรอดอีกเลยเนี่ย โอ้โห กระโดดหลบแบบ <laughs> นายนี่เจ๋งเกินว้าว รอบนี้รอดแฮะเยี่ยมเลยฉันนี่มันนั้นก็เก่งใช้ได้นะเนี่ยนายว่างั้นไหมกระโดดแปลว่า ใช่สินะน้ำพุมันน้ำมันถึงเป็นก้อนกลมๆเนี่ยฮะ นี่แกใส่ลูกแก้วในน้ำพุอย่างนั้นเหรอสำนักงาน Roblox ข้างล่างมันคืออะไร โอ้มีชั้นใต้ดินซะด้วยโอ้นี่มันร้านเกมเหรอเนี่ย ฉันขอค้นหน่อยว่า จะเจออะไรบ้าง เดี๋ยวเดินตามพี่ใหญ่ไปดีกว่า พี่ใหญ่ชื่ออะไรบีวิส พี่ใหญ่รอผมด้วย พี่ใหญ่ไปไหน ฉันว่านะ มันต้องเกิดสึนามิแน่ๆ โอ้พี่ใหญ่พี่ใหญ่แกมีลูกโป่งด้วยฮะ เป็นโล่เอ่อเอาไว้ช่วย มีรถ มีรถด้วย ขอขับด้วย อืม ผู้โดยสาร นี่แกคงไม่ได้จะขับลงไปใช่ไหมสึนามิ โอ้ไม่สึนามิ เราต้องรีบวิ่งไปที่สูง ที่สูงที่เดียวที่มีคือ ตรงป้ายข้างหน้า ฉันจะต้องไปให้ได้ ฮึบ แย่แล้ว เราจะรอดไหม โอเค เราขึ้นมา ฮึบ โอเค ขึ้นมาแล้ว สึนามิมันมา แย่แล้ว มีโอกาสที่เราจะ ตกแล้วก็พลิกคว่ำไปได้ แย่แล้ว ป้าย ป้ายบ่อยๆมันจะล้ม อ้าว โอ้ my god แต่เรายังรอดอยู่ เรายังรอดอยู่ โอ้ เกือบตาย ทุกคนตายกันหมดเลย ที่อยู่ข้างบนด้วยก็ตาย ไม่ต้องตบมือ ไม่ต้องตบมือ ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันเก่งอะทำไมเจออาการสั่นๆเหมือน
In their tongue, he is Dovahkiin,
ผู้หญิงตอน ต้นคลิปอีกแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น
Dragonborn.
อ้าว ตัวปิวเลย อะไรวะเนี่ย โรงเรียนไฮ อ้าว ฉันเป็นนักเรียนที่นี่ ไหนไปดูซิว่าโรงเรียนเรามีอะไรบ้างเนี่ย นี่มันตู้ล็อกเกอร์เหรอ อืม รู้สึกว่า อุ้ย มีป๊อปปี้ ป๊อปปี้ด้วยเหรอ
お前はもう死んでいる。何？
โอ้ย นี่แกอ้า <laughs> ไล่ป่วนชาวบ้านเขาแบบนี้นี่ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย อืม เจอไอ้พวกตัวกระตุกแปลกๆแล้ว เพื่อน อย่าตัวสั่นแบบนี้สิ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย โอ้ย บ๊ายบาย